ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับน้องเพชรน้องพลอยเข้ากลุ่ม ชมคอนเสิร์ตหมอลำใจเกินร้อยวันนี้นะครับ อี พี ที่หนึ่ง ก็คือวันนี้เลยค่ำนี้สำหรับใครที่จะซื้อเหมาเหมาแบบชมทั้งเดือนก็ ก็ได้ครับสามร้อยสามสิบห้าบาทหรือซื้อเฉพาะรอบค่ำนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทเท่านั้นกดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดเข้าไปนะฮะ แล้วก็พิมพ์เข้าไปว่าซื้อบัตรมันก็จะมีเลขที่บัญชีแล้วก็โอนไปตามนั้นครับส่งสลิปไปเดี๋ยวแอดมินก็จะส่งลิงก์กลุ่มให้นะครับ อันดับแรกทุกคนกดลิงก์ที่ปักหมุดเข้าไปก่อน มันจะมีหมายเลขบัญชีขึ้นมานะครับแล้วก็โอนโอนแล้วก็ส่ง สลิปไปแล้วแอดมินก็จะ ส่งลิงก์ไปให้นะครับแล้วก็กดเข้าร่วมกลุ่ม แล้วก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มเลยเป็นปูเสือรอเลย เข้าไปอยู่ในกลุ่มไปปูสาดรอเลยแม่เหมาแล้วขอบพระคุณครับ ผู้ใดแบบเคยเหมาเคยนี่แบบต้องเขาต้องไปต่อน้ำกันนี่ครับ ต้องไปต่อน้ำกัน หน้าร้านเป็นดำมวล หน้าห้าน อ๋อหน้าห้าน <laughs> หน้าร้าน อึ๊บ เดี๋ยวผมจะพา ทำวิธีการเข้ากลุ่มนะฮะตอนนี้อยู่ในกลุ่มน่าจะประมาณ สามพัน คนละ ใครที่ อันนี้ผมยังพอมีเวลาอยู่สำหรับใคร ใครที่ ยังไม่เข้ากลุ่ม ยังเข้ากลุ่มไม่ได้โอนแล้วส่งสลิปไปยังไม่ได้เข้ากลุ่มทักมาที่เฟซส่วนตัวผมได้นะ แต่ ถึงได้ถึงเที่ยงนะเพราะว่าช่วงบ่ายผมไม่ว่าง อันนี้คือเฟซส่วนตัวผมนะครับส่งสลิปมาที่เฟซส่วนตัวผมก็ได้หรือเอาง่ายๆเลยเนี่ยก็คือส่งไปที่เพจนั่นแหละตามลิงก์ที่ผมปักหมุดเนี่ยผมจะเอาให้ดู นะตอนนี้เรา เราชมไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมครับเราเปิดมาที่หน้า ใช่ไหมครับ เปิดมาที่หน้าไลฟ์สดมันจะมีลิงก์ที่ปักหมุดมันจะอยู่ข้างล่างอย่างนี้ฮะ เราดูข้างล่างมันจะมีเข็มหมุดรูปแอนอรดี มันจะมีคำว่าบอยศิริชัยแปดแปดแปดภาษาอังกฤษเราก็แตะไป ปึ๊บ ปึ๊บแค่นี้นะครับ
โอ้ยพูดเด็กโดด
นี่
นะ โอ้ยคนสวย
นะมันจะมีหมายเลขบัญชีเราจะโอน อ่าเหมาเดือนตุลาคมก็สามร้อยสามสิบห้าบาทเราจะเหมา เราจะซื้อแค่รอบค่ำนี้นะครับรอบวันที่สิบก็หนึ่งร้อยยี่สิบสามบาท นะครับ
เต้น
เราก็ส่งสลิปไป
มันไม่มีถาดลูก ไม่มีถาด
เหมาแล้วจ้า
เอาหนูหนูเอาไปวางไว้ตรงนั้น หนูอิ่มแล้วไปวางไว้ค่ะ เอาไปเก็บค่ะ เร็ว เพชร